สวัสดีค่ะ อยู่กับปิ่นอีกแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำวิธีการ pen painting ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะใช้เป็นตัวสีขาวนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วิธีการ pen painting นะคะเป็นสำหรับการที่จะลงชิ้นงานนะคะ เฉพาะจุดเฉพาะส่วนเท่านั้น เราจะไม่ใช้วิธีการแบบชุบทั้งหมดนะคะ แต่ขั้นตอนวิธีการทำคือเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมกับตัวพาราเดียมแล้วก็โรเดียมนั่นเองนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็นี่เลยนะคะ degreasing ชิ้นงานของเราก่อนนะคะ ไฟอยู่ที่ 5-10 โวลต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ 45 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับชิ้นงานของแต่ละคนว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดไหนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างที่น้ำเปล่าค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้สามารถถอดออกได้เลยนะ น้ำเปล่าที่ 1 ค่ะ น้ำเปล่าที่ 2 activator ค่ะ ตัวนี้ น้ำกลั่นค่ะ น้ำกรด 5% นี่นะคะ และก็น้ำกลั่นค่ะ และต่อไปค่ะทุกคนค่ะ เราจะนำชิ้นงานของเรานะคะ ไปหนีบกับตัวสายสีดำที่เป็นของปากกา pen painting นั่นเอง ก็พันเขาให้แน่นสักนิดนึงนะคะ ก่อนเราจะลงงานนะคะ ทุกคนค่ะซับเขาให้แห้งนิดนึงนะคะ ซึ่งเราจะลงสีขาวก็จะใช้เป็นชิ้นงานสีทองให้ดูก่อนนะคะ จะได้เห็นได้ชัดความแตกต่าง โอเค ปรับกระแสไฟไปที่ 7 ค่ะทุกคน อันนี้จะมีความต่างนะคะ สีทองของเราจะอยู่ที่ 12.5 สีดำจะอยู่ที่ 10 นะคะ แล้วก็สีขาวเราจะใช้ที่ 7 ค่ะ โดยประมาณนะ นี่เราจะเปลี่ยนหัวปากกาเป็นสีขาวแล้วนะคะ ก็ลงไปที่ชิ้นงานของเราได้เลยค่ะทุกคน ไวมากๆ ให้ดูความต่างได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ มันเร็วมากๆเลยค่ะ นี่ปิ่นเพิ่งลงไปเอง กลายเป็นสีขาวแล้ว เห็นไหม จากตอนแรกที่วงเป็นสีเหลืองนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ถอดชิ้นงานของเราออกจากสายได้เลยนะคะ ถ้าเราพอใจในการที่ลงสีของเราเสร็จแล้ว แล้วก็นำไปชุบที่น้ำกลั่นเหมือนเดิมค่ะ และเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยก็คือก่อนสัมผัสชิ้นงานนะคะซับแล้วก็เป่าให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ชิ้นงานของเราเกิดรอยนิ้วมือนะคะ โอเค เพียงเท่านี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งที่เราลงปากกาไปนะคะ pen painting ไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งชิ้นงานของเราตอนแรกจะเป็นสีทองแบบนี้เลย ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทำ pen painting หรือว่าชุบงานชุบงานลงสีทุกอย่างนะคะ ที่บูธของเรามีค่ะ ให้ทุกคนได้มาทดลองกันก่อน แล้วก็ให้มาเลือกดูสินค้าของเราได้นะคะ บูธของเราจัดอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์ค่ะ เข้ามาที่ฮ4นะคะ จะอยู่ที่นี่เลยตัว C 42 44 นะคะ แล้วเจอกันนะคะกับพวกเราค่ะนี่เลย Zero Rhodium ค่ะ